สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มต้นด้วยการ ดื่มกาแฟกันนะคะกับคอลลาเจนจ้า บาดเจ็บหัวเข่านะคะ หัวเข่าก็แก๊กๆเจ็บหัวเข่าจ้า
ฝากกดกระดิ่งติดตามติ๊ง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 ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ เพิ่มกาแฟคาปูชิโน่ เติมคอลลาเจนค่ะ ซาลามี่ค่ะ หั่นแฮมจ้า หัวหอมจ้า ชีสใส่ตามแต่อารมณ์จ้า กระเทียม พริกแซ่บๆจ้า เส้นมักกะโรนีจ้า ใส่เครื่องต้มยำจ้า
ซื้อแบบสำเร็จรูปมานะคะ ผงมะนาวกับพริกไทยดำจ้า พลาดอีกแล้วจ้า เทใส่ซะเยอะแยะ เดี๋ยวต้องเปรี้ยวแน่ๆเลย ชิมหน่อยจ้า เปรี้ยวจริงๆด้วย เซาเออร์
น้ำตาลนิดนึงนะคะ อ่ะอีกนิดนึงแล้วกันค่ะผมกินพร้อมกันเลย
ลืมใส่พริกนะคะ เราก็มาใส่พริกกันต่อจ้า
ข้าวผัดเด็กค่ะ
ดีค่ะกินข้าวกันค่ะ
มาค่ะมาค่ะ
มาค่ะมาค่ะ
น่ารัก กินข้าวเย็นกันจ้า อร่อยเหรอ กินผักเยอะ
Everybody shake it, baby.
คุณป้าเบอร์ลินถามว่า คนสวยคนสวยๆอ่ะ คนที่กินอร่อยอร่อยไปไหน
หนูเองค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ ค่ะ
หนูกำลังหิวเลยค่ะ ตอนนั้นกินตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลย
เอาด้วยค่ะ
อืม อืม
เอาด้วยค่ะ
นี่นะครับ
อือหือ
กินให้
หือ
เหนียวนะ
อะไรนะ
เคี้ยวดังไปเมื่อกี้แก๊สนะ
อืม ไม่เป็นไรหรอก
Everybody shake it, baby.
ไม่เป็นไรหรอก กินอร่อย กินน่าอร่อย ผักดองไนหมดยัง
ลอง
อืม
เอาเหรอ
อร่อยมากผักดอง ข้าวผัดเลยนะ
ข้าวผัดเด็ก
ตอนอยู่บ้านป้าชิดทำอะไรกิน
สปาเกตตี้
ฮะ
สปาเกตตี้
ทำยังไงสปาเกตตี้
ใส่ซอสมะเขือเทศ
อือฮึ
น้ำปลาน้ำตาลแค่นั้น ใส่หมู
อ๋อ
เส้นแค่นั้นเลย
Everybody shake it, baby.
รอดแล้ว ทำอะไรกินเองได้ก็รอดแล้ว
ไข่เจียว
ใส่แล้วมั่งไข่เจียว
Shake it, baby.
ใส่ น้ำปลา
หึ
ใส่น้ำปลา
ไข่เจียวใส่น้ำปลาอย่างเดียว
ใช่
แล้วเมื่อก่อนไม่ใส่พริกขิง
ไม่
อร่อยเห็นไหมคะ
หึ
เห็นไหมคะ อืม
Everybody shake it,
เดี๋ยวจะกินไข่เยอะ
อืม อืม อืมอืม อืม
อืม
อืม อร่อย
ผักดอง
อร่อย
พูดถึงว่าของฟู้ดเบสิกเขาก็แบบ มีของเอเชียเยอะนะ
ค่ะ
เดี๋ยวคราวนี้ต้องไปซื้อหอยลายนะ
ไอติม
เอาผักนะ สรุปแล้วกินไปกินมาอร่อยใช่ไหม
เอ้ย ใช่
อืม จากที่แรกๆที่บ่นๆ มันเริ่มชินไง
ขม ขมเหมือนมะระ
อืมเวอร์
Everybody shake it, baby.
มาร้านเดี๋ยวนี้ก็ไม่ขมแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ใช่
มาร้านเดี๋ยวนี้บางพันก็ไม่ขม นิดหน่อยขมนิดหน่อย
อ๋อ อร่อย
ของหอมเยอะแยะเลย เส้นมักกะโรนีอันนี้เหลือห่อเดียวป่ะ
อืม นั่นน่ะ
เอาไปเช็คนะ
Everybody shake it, baby.
อร่อยหนึบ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  วันนี้เอาไปโดดเชือกมา200ที
อืม
ทำนู่นทำนี่ไปเหงื่อออกหน่อยๆนิดหน่อย พรุ่งนี้ค่อยออกไปโดดเชือก ต่อ
ตั้งใจกิน
ตั้งใจกินเหรอ อืม น้ำมูกไหลอ่ะ เย็นเนาะ
ใช่
ทำไมตอนนี้ยังเย็นไม่หายอ่ะ ออกไปวันนี้ก็เย็นมาก กุกกักกุกกักกุกกัก ลืมเลยว่า เซฟอันนี้หรือยัง วันนี้หัวเราะไม่ได้นะคะ คุณผู้ชายเขาหลับไปแล้วค่ะ <laughs> นอนหลับอยู่ข้างๆ
Everybody shake it, baby.
สปอนเซอร์ยังไม่เข้า
สปอนเซอร์มือ
น้ำ สุด
Everybody shake it, baby.
ชีสนี้มันไม่แข็งไม่เค็มใช่ไหม
ไม่นะ
ทีแรกอะ ออกไปเสื้อ คนนั้นเขาจำคนไม่ได้
ใครเหรอ
ลูกสาวบ้าน ที่
ที่มีหมา
อืม จำไม่ได้ยืนจ้องแบบตาขวาง
อืม
ใครมาเลย เขาเรียกแม่เขามาดู
Everybody shake it, baby.
เขาใส่หมวกอะไรปิดหน้า
อืม
มันหนาวอะช่วงยังร่างกายยังไม่วอร์มอะ
ใช่
ไม่ใส่หมวกกันหนาว พอเริ่มเหงื่อออกไม่หนาว
Everybody shake it, baby. Everybody shake it,
อืม เดี๋ยวน้ำเชื่อมใส่กระดาษนะซื้อผักกาดดอง
อืม
ทำไม เหมือนกินเร็วขึ้นไหมน่ะ
เนาะ
เหมือนกินเร็วขึ้นไหม
ไม่นะ รู้ป่ะ หลังๆก็
Everybody shake it, baby.
อืม
หลังๆก็
<laughs> นั่นเลยหิวอ่ะ
DJ.
หิวแล้ว
ค่ะ กินขนมไปนิดหน่อย ไม่นิดนะ ครึ่งถ้วย
กินหมดเลยอ่ะมันฝรั่ง
เหลือนิดหน่อย แต่ว่ามันน้อยกว่าวันอื่นไง
อืม
วันอื่นเนี่ยกินประมาณถ้วยครึ่ง
อืม
You can get some.
เวลาที่เส้นที่ตักใส่ถ้วยก็ตักกินให้กินหมดเลยเหรอ
หึอะไรเนาะ
เส้นญี่ปุ่น
หมดเมื่อเช้า เอาไปใส่สตู
อืม
เหลือก้อนหนึ่ง
เอ้าแล้วฟานเจอเหรอมันไม่เละไปกับน้ำเหรอ
ไม่นะ
นึกว่ากินหมดไปตั้งแต่นั่น
วันนั้นกินข้าวผัดกับเส้นอะ อืม
อืม
กับข้าวผัดที่เหลือ
ก็บอกว่าเหลือนิดหน่อยไม่ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมยังเหลือเส้น
ฮะ
เห็นบอกว่าเหลือเส้นมาใส่สตูเส้นอะไรมาใส่สตูมักกะโรนีเหรอ
เส้นเมื่อวานที่วันเส้นญี่ปุ่นอะ
อืมเส้นญี่ปุ่นมาใส่อะไรกับสตูอีก
ใช่ ใช่
ทำไมมาใส่กับสตู ทำไมมันถึงเหลือมาถึงสตู
ก็วันนั้นแม่ใส่ถ้วยมาให้แล้วก็กินกับปลาตอนเช้า
อืม
ที่ว่าใส่ในถ้วยเล็กมาให้แยกต่างหาก
อืม
แล้วก็กินกับปลาแล้วพอเสร็จตอนแล้วมันเหลือข้าวผัดอยู่ในถ้วย
อืม อืม
ก็เลยเอาข้าวผัดมากินด้วยกับปลา
อืม
อืม
ก็เห็นบอกเอาเส้นดำมาใส่สตูก็ยังงง
ใช่ ก็มันเหลือนิดหน่อยในถ้วย
อืม
ก็มาใส่สตู
อืม
ใช่ปะ
ไม่รู้ดิงั้นที่พูดหมายถึงว่ามันมีไม่เยอะทำไมต้อง ข้ามเป็นวัน
เหมือนเมื่อวานกินอะไร ก็เมื่อวานกินตอนเช้ากินเส้นกับปลา
ๆอืม
ข้าวผัด
อืม
ตอนเช้าตอนเย็นกินสตูมักกะโรนี
อืม อืม
แล้วมันเหลือเส้นนิดหน่อย ก็เลยเอามารวมกับเมื่อเช้า
อืม อืม อะไร ก็จะคิดอยู่ว่า
ว่า
มันไม่เยอะ
อะไรมันเยอะ
มันไม่เยอะ ยังไม่โต นี่ยังไม่โตเนี่ยอายุ22อะจะ22ยังไม่นี่เลย
กัดฟันอย่างเงี้ย
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
22 21ไม่ใช่ ยังไม่21เลย
แหมอีกแค่ไม่กี่เดือน อยากเด็ก อยากเด็กไง อีกแค่ไม่กี่เดือน
เร็ว
อยากเด็กหรือไง ฮะ อีกแค่อีกไม่กี่เดือนเองนะคะ อ้าวไม่อวยพรอูเหรอ
อืมอวยไปแล้ว
นี่ไง
มันดูไม่ถึง แต่ถ้ามันเปิดทิ้งไว้ก็ไม่ได้ดู
เออ
ไม่ได้นี่ หนูปวดฟันเพราะไอ้นั่นแหละ ซาลามี่
อะไร โทษไปเรื่อย ไม่โทษตัวเอง
หูหนูมันยังกึกดังกึกกึกกึกอยู่เลย เหมือนลมออก เพราะว่านอนทับหูปะ ใช่ปะ
ไม่ออกกำลังกาย
อืม
เป็นเพราะว่าไม่ออกกำลังกายเลือดลมมันแปรปรวน
DJ.
เลือดลมมันแปรปรวน ถ้าออกกำลังกาย พรุ่งนี้ได้ออกแน่
You can get some.
ต้องบังคับให้ออกบ่อย
เขาบอกว่าผักอันเนี้ยที่บ้านเราแพงมาก ผักคอส
ๆอืม
อืม
เออบันทึกไว้แล้ว ก็ใช่ไงเวลาที่เราอยู่บ้านเราไม่ค่อยได้กินผักไง ผักกาดแก้วปกติกิน กินประจำ
กินแต่เนื้อ
พอมาอยู่ที่นี่ ไม่ค่อยได้กินผักกาดแก้ว เนอะ
อืม
แปลกวะ
ผักกาดแก้ว นึกไม่ออกว่าเป็นแบบไหน
เพราะว่ากินผักกาดแก้วมันแพงกว่าตัวสลัดนะ
อืม อยากกินอันนั้นแม่มีหมูที่หมักไว้ใช่ป่ะวันนั้นอะหรือว่าเราเอามาทำหมดแล้ว
มี
เอาหมูมาต้มเป็นชาบู หึ ต้มใส่ถั่ววุ้นเส้น หึ
อยากทำอะไรก็ทำ
เอาผักต้ม แล้วก็มีน้ำมีอันนั้นอยู่ที่ปรุงไว้อะ
อะไรที่ปรุง
น้ำจิ้มแจ่ว
อะไรที่ปรุงนะ
อุ้ยหมดแล้ว น้ำจิ้มแจ่ว
อืมน้ำจิ้มเจียวพี่ก็มีไม่ได้มีขวดเอามาใช้เยอะๆ ไม่หยดเลยหยดกำนึง <laughs> มองหน้าทำไมอ่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า จุบุจุบุก่อนไหน เต็มปาก <laughs>